สนับสนุนโดยเชฟรอน ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
ท่านผู้ชมครับแล้วก็มาสู่ช่วงของคอลัมนิสต์ของเรานะครับคุณหนุ่มเมืองจันทร์สรกลอดุลยานนท์ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้มีอะไรดีๆมาฝากกันครับ
มีคำถามครับ <laughs> ครับ
คำถามเอาเลยครับถามมาเลยครับ
ถามว่าดูหรือท่านผู้ชมทั้งหลายเคยทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดตอนวัยรุ่น แล้วรู้สึกอับอายและอยากจะแก้ไขมัน
ผมว่ามีนะจะเรื่องใหญ่เรื่องเล็กอย่างน้อยต้องมี
ต้องมีเรื่องหนึ่ง
มนุษย์ต้องมีเรื่องที่ ไม่น่าทำเลยว่ะ
ใช่
ทำไมเราไปทำอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เหมือนบางอย่างเราก็บอกคนอื่น บางอย่างเราก็ไม่ได้บอกใคร แล้วก็เก็บไว้อยู่ในใจว่า
บางอย่างก็ไม่มีใครรู้บางอย่างก็มีคนรู้
ใช่ครับ
ครับ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อตอน TED Talk รายการ TED Talk ที่ต่างประเทศนะครับ เมื่อประมาณมีนาคมปีนี้เอง
ครับต้นปี
มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าลูวินสกี้ที่เคยมีข่าวคดีเดียวกับบิลคลินตัน
คดีกับ บิลคลินตัน
ครับ
อดีตประธานาธิบดี
ครับ
สมัยที่เธอไปฝึกงานแล้วก็เป็นข่าวทั่วไปในสังคมว่าเธอมีความสัมพันธ์ภายนอก
ภายนอกครับ
ในทำเนียบเลย
ใช่
แล้วก็เป็นข่าวครึกโครมเป็นเรื่องใหญ่เลย
จนประธานาธิบดีบิลคลินตันนี่โดนถอดถอี้น
เก้าอ สั่นคลอน
เป็นข่าวใหญ่ทั่วโลกเลยครับ แล้วก็ถึงขนาดโดนถอดถอนในรัฐสภาแต่สุดท้าย
ครับ ก็ไม่ได้ถอดถอนก็อยู่ครบวาระไป
ก็ผ่านได้ ใช่ครับ
หลังจากนั้นเราไม่ได้ข่าวเธออีกเลย
ใช่ครับ
จนครั้งนี้
พอออกมาถึงปั๊บเธอก็เล่าบอกว่าเนี่ยเธออายุ 41 แล้วนะ ตอนนี้มีผู้ชายอายุ 27 มาจีบเธอ เขาหล่อเขา smart ดีมาก แต่เธอปฏิเสธเขาด้วยมุกตลกของเขา เพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะทำให้เธอเนี่ยกลับมาเหมือนมีอายุ 22 อีกครั้งหนึ่ง
22คือตอนนั้นเลยไหม
ใช่ครับ เธอบอกว่าเธออาจจะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่อายุ 41 ที่ไม่อยากกลับไปอายุ 22 อีก เพราะ 22
เพราะมันเป็นเรื่องฉาวโฉ่
เช้าเช้าโชว์ใช่ครับ
ทั้งโลกเลย
แล้วเธอก็ตั้งคำถามกับคนดูทั้งหมดว่า เคยบ้างไหมที่ตอนอายุ 22 เนี่ย คุณเคยทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดและอับอาย แล้วคุณก็อยากจะแก้ไขมัน
อ๋อนี่คือที่มาของคำถามของพี่
ทุกคนก็บอก ใช่ครับ
ครับ
เขาบอกว่าเธอเนี่ยก็เหมือนกับผู้หญิงหลาย ๆ คนที่หลงรักเจ้านายตัวเอง
ครับ
แต่ เจ้านายเธอบังเอิญเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
ครับ
เท่านั้นเอง แล้วก็หลังจากนั้นเพียงแค่วันเดียวที่เกิดข่าวนี้ขึ้นมา ปรากฏว่าชีวิตเธอที่อยู่ในที่ส่วนตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยกลายเป็นที่ล้อเลียนในโลกออนไลน์ ในยุคนั้นเนี่ยมันเริ่มเกิดอินเทอร์เน็ตเกิดอีเมลเกิดอะไรขึ้นมาบ้างแล้ว
เริ่มมีแล้วใช่ไหม
ยังไม่โซเชียลมีเดียหนักขนาดนี้นะครับแต่มันเริ่มมีแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของเราของเธอถูกล้อเลียน มีเพลงแรปที่เอาเรื่องของเธอไปล้อเลียนเป็นเพลงประมาณ
ไปทำเป็นเพลง
40-50 เพลง
โอ้โห
ภาพเธอโดนตัดต่ออะไรต่างมากมายมาก
คือทั้งโดนด่าทั้งโดนล้อเลียนคือ
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็น เหยื่อรายแรกๆของโลกสมัยใหม่ที่การสื่อสารดีขึ้นแล้วทุกคนก็กระหน่ำ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็บอกว่าสิ่งที่เธออับอายที่สุดก็คือวันที่เธอต้องไปนั่งต่อหน้าอัยการ แล้วก็ฟังเทปที่เธอโทรคุยกับเพื่อน
เรื่องมันรู้ได้ไงพี่
เพราะว่า
ถ้ามันมีเหตุการณ์นี้อยู่กันสองคนแล้วมันรู้ได้ไง
เธอเล่าให้เพื่อนฟัง
อ๋อ
โดยที่ไม่รู้ว่าเพื่อนอัดเทปไว้
ไอ้เพื่อนเป็นคนนำมาเปิดเผย
ครับ 20 กว่าชั่วโมงที่เธอต้องนั่งฟังเรื่องราวที่เธอกำลังพลั่งพลูในวันที่เธอเสียใจกับคนที่คิดว่าเป็นเพื่อนเธอต้องฟังแล้วก็เธอต้องเซ็นเอกสารยอมรับว่าจริงหรือไม่จริง
กลายเป็นคำให้การ
ครับเป็นคำให้การเพื่อยื่นสู่รัฐสภาจากนั้นไอ้คลิปเสียงเนี้ยก็ไปออกทีวีไปออกอะไรต่างๆมากมายตั้งแต่นั้นเรื่องราวของเธอก็โดนล้อเลียน ต่างๆแล้วก็สุดท้ายแล้วก็จบอย่างที่เรารู้กันแล้วก็เธอก็หายจากสังคมนี้ไป เธอย้อนกลับมาบอกว่าเมื่อ5 ปีก่อนเนี่ยแม่เธอเคยนั่งคุยกับเธอเรื่องนักศึกษาผู้ชายคนหนึ่งคนนี้ไปนอนกับเพื่อนผู้ชายด้วยกัน
เออ
แล้วก็มีเพื่อนรูมเมทเนี่ยแอบถ่าย
เออ
เว็บแคมแล้วมันก็แพร่ไปโลกออนไลน์จากนั้นไม่นานเด็กคนนี้ก็ไปโดดน้ำตาย กลายเป็นเรื่องใหญ่ของอเมริกาแต่เธอไม่เข้าใจว่าทำไมแม่เธอคุยถึงเรื่องนี้ด้วยความรู้สึกแบบโกรธแค้นเชียดแค้นชิงชังมากเลยแล้วก็เธอนึกขึ้นได้อ๋อแม่คงนึกถึงวันที่เธอโดนเพราะว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ลูวินสกี้แย่มากแม่ต้องมานอนข้างเตียงเวลาอาบน้ำแม่ก็บอกบังคับให้เปิดประตูไว้กลัวลูวินสกี้ฆ่าตัวตายนะครับซึ่งลูวินสกี้เองก็เคยคิดเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับ ครับครับ ครับ
เธอบอกว่าเนี่ยความโกรธแค้นชิงชังตรงนี้เพราะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยโดนกระทำจากโลกออนไลน์แล้วบอกว่าการตายของคนคนนี้ทำให้เธอต้องออกมาพูดครั้งนี้
อืม
เพราะว่าเธอเริ่มรู้แล้วว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันเป็นการเกิดขึ้นของวัฒนธรรมการสร้างความอับอายในโลกสาธารณะ คือหมายถึงว่าคนคนหนึ่งทำอะไรส่วนตัวขึ้นมาแล้วใครบังเอิญมีคลิปหรือมีอะไรต่างมันก็แพร่กระจายไป
อืม คือเขาทำอะไรส่วนตัวสมมุติสิ่งที่เขาทำจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเขา
ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาไม่ได้จะทำเพื่อให้ใครดูแต่มีคนดันไปเจอด้วยวิธีการใดก็ตามแต่แล้วไปเผยแพร่
ครับ
คือฆ่าคนนั้นทิ้งเลยเหมือนการฆ่าคนตายด้วย
แล้วก็ที่สำคัญคือโซเชียลมีเดียตอนนี้ไปเร็วมาก แล้วมันก็คือทำให้คนคนหนึ่งเกิดความอับอายขึ้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้คืออะไรไหมฮะ
คือ
คือหนึ่งความอับอายเนี่ยกลายเป็นสินค้า
สินค้าขายดีด้วย
ใช่ใครเห็นเรื่องนี้ปุ๊บอยากคลิกเข้าไปดูคลิกเข้าไปดูคลิกเข้าไปดูยิ่งคลิกมากเท่าไหร่เขาก็ได้โฆษณามากเท่านั้น
ครับ
ความอับอายของคนคนหนึ่งกลายเป็นสินค้า
ขายดี
ขายดี
เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีขายดีมีอุปสงค์ก็จะมีอุปทานก็คือ
ประธาน
เรามีคลิปไหมเราทำอะไรให้มันเกิดอันนี้เราเอาของไอ้คนนั้นไปเผยแพร่ดีกว่าเราได้ตังค์
<laughs> ใช่ครับ อืม
โดยไม่ได้สนใจว่าไอ้คนคนนั้นผมว่าไม่ใช่คนเดียวหรอกครับที่ตายในโลกนี้ผมว่าตายกันมาเยอะในประเทศเราก็ต้องมี
ใช่
ที่โดนเป็นเหยื่อคมที่สองของโซเชียลมีเดียเนี่ย
คือความอยากรู้อยากเห็นของเราแล้วก็เห็นความอับอายนี้เอ้ยเป็นสิ่งที่สนุก
อยากดู
ของอยากดูอยากเห็นแล้วก็มันก็เกิดการคลิกทุกครั้งที่คลิกเนี่ยมันเกิดการค้าเกิดขึ้นยิ่งคลิกมากเท่าไหร่ก็แปลว่ามีความต้องการของสินค้าตัวนี้คนก็จะหา
พี่ผมว่ามันมากกว่านั้นอีกนะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่คลิกดู
อืม
พอดูเสร็จก็จะเกิดความคิดเห็น
ใช่ครับ
จะด่าจะอะไรก็แล้วแต่ถ้าอันนี้เป็นอาหาร
ความเมามัน
ไอ้คอมเมนต์นี่เป็นน้ำจิ้มที่ใส่เข้าไปอีก
บางทีสาดน้ำจิ้มแรงกว่าอาหารอีก
ครับ
ครับ
นั่นคือกลายเป็นว่าเพิ่มไอ้พลังของไอ้สิ่งเหล่านี้สินค้าตัวนี้ให้หนักขึ้นกว่าเดิม
แล้วที่สำคัญเหมือนกับคนเราไม่ได้ดูใช้ความไม่ดูบริบททั้งหมดบางทีเห็นจุดจุดเดียวแล้วก็รีบคอมเมนต์เข้าไปเลยปัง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 เข้าไปเลยลูวินซี่บอกว่าหนึ่งมันทำให้ความอายไปกลายเป็นสินค้าการที่สองคือมันเกิดว่าทำความเคยชินกับสิ่งเหล่านี้การที่ไปดูความอับอายของผู้อื่นแล้วก็ไปแชร์ต่อเป็นเรื่องปกติ
สรุปเลย น่ากลัวนะพอมานั่งนึกอีกที คุณกำลังเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมมือกัน ฆ่าให้คนคนหนึ่งอยู่ในโลกนี้ไม่ได้มันต้องไปตายด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง
อืม อืมใช่ครับ
เราน้ำมือของเราที่กด
คลิกเข้าไปคลิกเข้าไปเนี่ยผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งเขาจะให้คนคนหนึ่งเนี่ยเหมือนกับจะฆ่าคนคนนี้ถ้าคุณคลิกเข้าไปดูเท่าไหร่มันจะทำไปเรื่อยๆมันถ่ายทอดสดมันแลกเปลี่ยนระหว่างความอยากรู้อยากเห็นของคนกับ
คีย์บอร์ด ความตาย
ความตายของคนคนหนึ่งแล้วคนก็คลิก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 เข้าไปเพราะอยากเห็นการถ่ายทอดสดอันนี้ มันแสดงซ้อนถึงแบบอะไรดิบๆที่อยู่ในตัวของมนุษย์เราที่ออกมา
น่ากลัวมากที่มนุษย์คิดแบบนี้
ลูวินสกี้เนี่ยเขาบอกว่าเขารอดได้เนี่ยเพราะว่าความเห็นอกเห็นใจของครอบครัวความรู้สึกของครอบครัวของคนใกล้ชิดของอะไรต่างๆเนี่ยทำให้เขาผ่านวันที่เลวร้ายวันนั้นมาได้สิ่งหนึ่งที่อยากขอร้องทุกคนคือถ้าคุณเห็นไอ้สิ่งเหล่านี้พยายามใส่ความเห็นที่เป็นบวก หรือใส่อะไรต่างๆที่ให้กำลังใจของผู้หญิงคนนั้นกับผู้ชายคนนั้นที่โดนอับอายอยู่เนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยเยียวยาได้
ทั้งสองฝั่งหมายถึงว่าฝั่งผู้โดนเองก็ต้องมีจิตใจที่พร้อมจะผ่านพ้น
ใช่ครับ ที่ พร้อมจะผ่านพ้นมันไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เธอมาพูดข่าวนี้เธอบอกว่ามีอยู่2ประเด็นประเด็นที่1ก็คือว่าอยากจะบอกทุกคนที่เป็นเหยื่อเหมือนที่เธอเป็นว่าอย่าคิดว่ามันผ่านไม่ได้วันหนึ่งต้องผ่านได้อันที่2ที่ผมชอบมากคือบอกว่าคนทุกคนเนี่ยสามารถเขียนตอนจบของชีวิตตัวเองได้ที่สำคัญที่สุดก็คือให้เมตตากับตัวเอง
ครับ
และถ้าคุณเป็นคนที่เห็นไอ้สิ่งเหล่านี้อยู่ให้เมตตาต่อคนคนนั้นแล้วโลกมันจะดีขึ้น
เข้าใจหมดเลยแต่ด้วยเทรนด์
ใช่
ด้วยสิ่งที่มันเป็นไปเท่าที่พี่ตุ้มเห็นเท่าที่ผมเห็น
ครับ
ผมว่ามันไปในทางเร็วกว่าเดิมนะ
ผมว่ามันมากขึ้นเรื่อยๆ
ผมเห็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่เป็นคนแบบก้าวร้าวอะไรเลยเป็นคนแบบเราเจอกันในชีวิตประจำวัน
ฮะ
เอาคลิปมาเปิดดูเป็นนักเรียนตบกันผู้หญิง
อืม เออ
แล้วดูด้วยความสนุกสนานเหมือนเชียร์มวยผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ความบันเทิงของเราเนี่ยอีกนิดเดียวนะจะเหมือนยุคโรมันนะที่เอาคนลงไปสู้กับสิงโต <laughs> แล้วก็ยืนดูเอาฆ่ามันฆ่ามันตายเย่
เฮ้
เรากลายเป็นอย่างนั้นแล้ว
คือผมว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นการเล่นกับสัญชาตญาณภายในของคนเราที่แต่ก่อนนี่มันโดนปิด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 พอมันมีไอ้นี้ขึ้นมานี่ปั๊บมันคุณใส่ความเกลียดชังอย่างเต็มที่คุณไม่ได้ใส่ความเมตตาลงไปในนั้นเลย แล้วก็ด่วนสรุปเร็วเกินไปครับ
ครับ คดีของลูวินสกี้ 19 ปีผ่านมา ผมเชื่อว่าเธอไม่ใช่คนเดียว มีมาอีกหลายคน อาจจะถึงชีวิต อาจจะต้องหายไปจากสังคม และผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้ก็ยังจะมีคนอื่นอีก
ใช่ครับ
ถ้าพวกเรายังปล่อยให้วิถีการใช้โซเชียลมีเดียของเรากลายเป็นแบบนี้
ความเมตตาช่วยได้
ความเมตตาช่วยได้ ขอบคุณมากครับพี่หนุ่มครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เวลาหมดแล้วครับ เรื่องดีๆยังมีอยู่ในเจาะใจนะครับ ทุกคืนวันศุกร์ครับ สวัสดีครับ